สวัสดีครับมาพบกับครูสรรพสิทธิ์ยืนยาวในรายวิชา งานเขียนแบบชิ้นส่วนเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในตัวอย่างที่ 4.3 กันแล้วนะครับ ซึ่งตัวอย่าง 4.3 นั้นจะเป็นลักษณะการสร้างชิ้นงานที่ มีมุมที่แตกต่างกันนะครับปกติที่เราทำก็คือจะอยู่ในส่วนของมุมแนวตั้งฉากกับมุมแนวนอนเป็นหลักนะครับวันนี้เราจะมีมุมที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเปิดชิ้นงานขึ้นมานะครับเราก็จะ ดูว่าเราจะเริ่มชิ้นงานตรงส่วนไหนเหมือนในภาพนี้นะครับเราจะเริ่มชิ้นงานที่เป็นแนวตั้งฉาก นะครับก็คือด้าน top plane นั่นเองนะครับเราจะสร้างชิ้นงานบริเวณ นี้ก่อนนะครับก็คือมีขนาดอยู่ที่52คูณ58นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเราเปิดสเก็ตที่ top plane นะครับ แล้วใช้คำสั่ง center rectangle ขึ้นมา แล้วก็ Smart Dimension นะครับขนาดก็จะเป็น 58 แล้วก็ 52 นะครับตาม แบบ จากนั้นก็ออกจากสเก็ตครับ Set Isometric นะครับแล้วก็ทำการ ยืดชิ้นงานนะครับในคำสั่ง extrude แบบเป็น middle plane นะครับ ขนาดอยู่ที่ความหนา 12 นะครับแล้วก็คลิกเครื่องหมายถูก ถัดต่อมาครับ จะเป็นลักษณะการสร้างพื้นผิวชิ้นงานที่เป็นลักษณะมุมเอียงนะครับมุมที่ เขาแสดงให้เห็นก็คือ 150 องศานะครับถ้าคิดเป็นมุมตรงที่มันหักเอียงลงมาก็อยู่ที่ประมาณ 30 องศานั่นเองนะครับ วิธีการสร้าง plane ที่เป็นลักษณะเอียงนะครับเราจะต้องสร้าง plane ขึ้นมาใหม่นะครับก็เข้าในส่วนของ Reference Geometry แล้วก็คลิกคำว่า Plane นะครับ ลักษณะการสร้าง plane เราจะสร้าง plane ที่เกิดจากแนวเส้นนะครับเอียงลงไป นะครับเราก็เลือกคลิกเลือก First Reference อยู่ในส่วนของเส้น แล้วก็ Second Reference ก็เป็นพื้นผิวนะครับจากนั้นเราทำการปรับองศานะครับที่เราต้องการก็คือ 30 องศานั่นเองนะครับ ก็คลิกเครื่องหมายถูกเราจะได้ plane ที่ สร้างขึ้น นะครับ จากนั้นเราเปิดสเก็ตที่ plane ที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ เราจะทำการสร้างแนววงกลมตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ คลิก Circle นะครับแล้วก็หาจุด center ของเขานะครับมาสร้างวงกลมขึ้นมา2วงนะครับ ซึ่งวงแรกนะครับ จะมีขนาดนะครับตัวนอกนะครับ52นะครับ ตัวนอกตัวนี้52นะครับ แต่ในโจทย์เขาให้ รัศมีมานะครับ วงในนะครับ R13 หรือ26นั่นเอง นะครับ แล้วก็จะมีระยะจากขอบนะครับถึง center ของวงกลมอยู่ที่ระยะ82นะครับได้82แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราทำการกำหนดให้ จุด origin แล้วก็จุด center นะครับ ตั้งฉากกันนะครับในมุม vertical นะครับ ก็จะได้ละ เราก็ออกจากสเก็ตนะครับโดยพื้นผิวนะครับ ที่เราทำการยืดออกนะครับจะมี ความหนาลงไปก็คือ32นะครับ เอาในส่วนของ Plane ของเรานั้นจะอยู่เหนือจากจุดกึ่งกลางของผิวนะครับ ดังนั้น ที่เราสร้างขึ้นจะเป็นลักษณะ2ขนาดนะครับด้านบนส่วนนี้จะอยู่ที่10มิลลิเมตรและก็ส่วนด้านล่างจาก Plane ที่เรากำหนดขึ้นเมื่อกี้จะอยู่ที่22นะครับเราก็จะยืดชิ้นงานนะครับออกเป็น2 direction ก็คลิกที่ extrude แล้วคลิกเลือกในส่วนของ blind นะครับ ในส่วนของจุดแรกที่เราจะสร้างขึ้นก็จะมีระยะอยู่ที่10นะครับ จากนั้นนะครับด้านล่างนะครับ direction 2 เรานะครับจะอยู่ที่22นะครับก็คือด้านล่างคือเป็นฝั่งนี้นะครับ เห็นได้ว่าจาก Plane ของเรานั้นนะครับด้านบน10ด้านล่าง22รวมกันก็จะกลายเป็น32นะครับนี่คือลักษณะการกำหนดการยืดผิวของชิ้นงานนะครับใน2ทิศทางนะครับที่มีขนาดที่แตกต่างกันนะครับก็คลิกเครื่องหมายถูกเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาละนะครับที่มี ขนาดอยู่ตรงกึ่งกลาง Plane นะครับที่มีระยะแตกต่างกัน จากนั้นนะครับเราก็จะสร้างพื้นผิวที่มาเชื่อม ในส่วนของวงกลมตรงส่วนนี้นะครับ เราก็คลิกเปิดที่ Plane นะครับแล้วก็คลิกสเก็ต จากนั้นนะครับเราก็จะ คลิกแนวเส้นที่เราจะสร้างนะครับ แล้วก็มาหาระยะ กึ่งกลางของวงกลมพอดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะได้เส้นพอดี ทีนี้เส้นเรายังไม่ปิดนะครับ เมื่อเราต้องการปิดเส้นเราก็จะใช้ส่วนโค้งจากเส้นวงกลมนี้ โดยใช้คำสั่ง convert entity แล้วก็คลิกเลือกเส้นนะครับ คลิกเครื่องหมายถูกหรือโอเคนะครับ ก็จะได้ สร้างเส้นวงกลมขึ้นมาแล้ว จากนั้นเราจะทำการตัดนะครับ ก็จะใช้ trim entity นะครับ ตัดเส้นออกไปนะครับ โปรไฟล์เราก็จะเหลือในส่วนที่เราต้องการออกมา ก็คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นออกจากสเก็ต ปรับไอโซเมตริกนะครับ ลักษณะชิ้นงานนี้นะครับ เราจะยืดลงไปความหนาเท่ากับ ผิวแรกก็คือหนา 12 นะครับ แล้วก็เข้าคำสั่ง extrude boss นะครับ ทิศทางนะครับกลับลงไปด้านล่างนะครับ ระยะอยู่ที่ 12 นะครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูก ก็จะได้ชิ้นงานนะครับออกมาแล้วนะครับ จากนั้นเราจะทำ รอยบากตรงนี้นะครับ รอยบากตรงนี้ จะอยู่ระยะกว้าง 30 นะครับ แล้วก็ลึกเข้ามา 32 นะครับ แล้วก็เปิดสเก็ตบริเวณผิวนี้ครับ แล้วใช้คำสั่งในส่วนของ corner rectangle เอาเมาส์มาชี้ที่เส้นเพื่อให้เกิดการ active เกิดขึ้นเป็นสีส้มนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ สร้างเส้น center line เพื่อหาระยะจุดกึ่งกลางของเขานะครับ จากจุด origin นะครับ แล้วก็ คลิกขอบของสี่เหลี่ยมโดยกด Ctrl นะครับ แล้วก็มาคลิกที่เส้น center line แล้วใช้คำสั่ง symmetric เพื่อให้จัดให้เขาอยู่ระหว่างกึ่งกลางเส้นตรงนี้พอดี นะครับ จากนั้นเรากำหนดขนาด ความกว้างอยู่ที่ 30 ความลึกเข้าไปนะครับ 32 นะครับ ก็จะได้ระยะที่เราต้องการตัดลงไป นะครับ จากนั้นก็ออกจากสเก็ตนะครับ ปรับเป็นภาพไอโซเมตริกนะครับ และทำการ extrude cut ก็คือตัดออกไปนะครับ เราตัดเป็น through all ได้เลย ตัดทะลุได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นในส่วนที่เราตัดนะครับ จากนั้น เราก็จะเหลือในส่วนของการสร้าง นะครับ ลบมุมขอบตรงส่วนนี้นะครับ to R12 นะครับสองฝั่งเลยนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งในส่วนของ fillet นะครับ ได้ 12 นะครับ fillet parameter ตรงนี้นะครับ ใช้เป็น 12 มิลนะครับ แล้วก็ไปคลิกเลือก นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ คลิกเครื่องหมายถูก นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ ส่วนโค้งที่ลบมุม นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาสร้างรูวงกลมนะครับที่มีรัศมี 7.5 นะครับ ก็เปิดสเก็ตที่ผิวนี้ครับ จากนั้นนะครับใช้คำสั่งในส่วนของ Circle นะครับ จากนั้นคลิก Ctrl ครับให้ ไอ้วงกลมนี้มีขนาดเท่ากัน นะครับ แล้วก็คลิก Ctrl ที่จุดกึ่งกลางให้ vertical กันนะครับ แล้วเรากำหนดขนาดครับ Diameter เป็น 15 นะครับ เท่ากันละ จากนั้นนะครับเราสร้างเส้น Center Line นะครับอยู่ตรงกลาง 1 เส้นนะครับ เนื่องจากเราจะมีการกำหนดขนาดระยะห่างของเส้น นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 30 นะครับ แล้วก็ ตรงนี้อยู่ที่ 15 นะครับ และกำหนด ระยะ อยู่ที่ 30 นะครับ ก็จะได้ในส่วนของ จุดที่เราต้องการเจาะวงกลมนะครับ ก็คลิกเครื่องหมายถูกออกจากสเก็ตครับ แล้วก็ Set Isometric จากนั้นทำการ Extrude Cut นะครับ ก็เลือกเป็น Through All ได้เลยนะครับ ก็ ชิ้นงานเราก็จะเสร็จสิ้น นะครับ จากนั้นเราปิด Plane ตัวที่1นะครับให้หายไป ก็จะเห็นได้ว่าชิ้นงานเรานั้นนะครับ ก็จะมีการสร้าง ขึ้นมาได้โดยการใช้คำสั่งที่แตกต่างจากตัวอย่างที่เรียนผ่านมานะครับ เช่น การสร้าง Plane ที่เป็นมุมเอียงนะครับ วันนี้เราก็มีการสร้าง plane ที่เป็นมุมเอียงอยู่ที่ 30 องศา โดยการเลือกในส่วนของเส้นหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า edge นะครับ แล้วก็พื้นผิว face ด้านหน้าของเขานะครับ2อย่าง 2 องค์ประกอบ เพื่อทำให้เกิดเป็นการสร้าง plane ที่มีมุมเอียงที่แตกต่างนะครับ ทีนี้การตรวจสอบครับ Math Property เราจะอยู่ที่ 107.09 ก็สามารถทำตามแล้วก็ลองตรวจสอบคำตอบดูว่า มีขนาดที่เท่ากันหรือไม่นะครับ ทบทวนอีกนิดนึงครับ การเพิ่มสีให้กับชิ้นงานนะครับ เราก็สามารถเลือกสี นะครับได้ เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิป ต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ